จากราคาเนื้อหมูที่แพงขึ้นนะครับทำให้ประชาชนหันมาบริโภคเนื้อจระเข้ทดแทน และก็ทำให้เนื้อจระเข้ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด หลังจากก่อนหน้านี้ประสบกับปัญหาขาดทุนมานานนับหลายปีนะครับ โดยที่ทางเจ้าของฟาร์มจระเข้ได้บอกว่าเนื้อจระเข้นั้นรสชาติดีมีประโยชน์ อยากให้ภาครัฐให้การสนับสนุนครับ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ฟาร์มจระเข้ทวีชัยฟาร์มที่ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะครับ หลังจากรับรายงานว่าประชาชนตอนนี้กำลังนิยมบริโภคเนื้อจระเข้ทดแทนเนื้อหมูที่มีราคาแพง ซึ่งกระแสความนิยมในการรับประทานเนื้อจระเข้ก็มีมากขึ้น มีประชาชนสัญจรแวะเวียนมาซื้อเนื้อจระเข้สดหิ้วกลับบ้านเพื่อนำไปปรุงอาหารทดแทนเนื้อหมู โดยเฉพาะเนื้อจระเข้ย่างนะครับ ซึ่งขายในราคาไม้ละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น กลับไปรับประทานกันแบบไม่ขาดสาย ซึ่งเนื้อจระเข้จะมีรสชาติที่อร่อยกว่าเนื้อหมู โปรตีนสูงกว่า แถมไม่มีไขมันนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ปรากฏว่าปัจจุบันนี้เนื้อราคาเนื้อจระเข้นั้นมีราคาถูกกว่าเนื้อหมูมาก แล้วก็ไปปรุงอาหารได้สารพัดเมนู มีทั้งรสชาติอร่อยคล้ายกับเนื้อหมูและก็เนื้อไก่ ที่สำคัญปลอดโรคปลอดภัยอีกด้วยนะครับ โดยที่นางสาวมินตราเพ็ญชาติอายุ สามสิบสาม ปี ลูกเจ้าของฟาร์มทวีชัยนะครับ ก็บอกว่าที่ฟาร์มนั้นมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จระเข้กว่าพันตัว ส่วนจระเข้ที่จะสามารถชำแหละได้นั้นต้องมีอายุ สี่ ปีขึ้นไป และมีน้ำหนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม หรือยาวประมาณ สอง เมตร ถึง สอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ขึ้นไปก็สามารถชำแหละได้ แต่จะเก็บเลือดจระเข้เอาไว้นะครับ พร้อมเอาหนังออก และเก็บเนื้อส่วนลำตัว ซึ่งจระเข้ตัวหนึ่งนั้นจะสามารถแล่เนื้อได้ประมาณ สิบ กิโลกรัม เนื้อจระเข้สามารถนำมาปรุงอาหารแทนเนื้อหมูได้ทุกเมนูนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนื้อจระเข้สดจะขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อทั้งตัวจะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และยังมีบริการจัดส่งแบบฟิตแช่แข็งใส่ลังโฟมให้อีกด้วยนะครับ สำหรับคุณสมบัติของเนื้อจระเข้ก็คือไม่มีไขมันหรือมีไขมันน้อย มีรสชาติคล้ายกับเนื้อหมูผสมกับเนื้อไก่ ตอนนี้เป็นที่นิยมของลูกค้าชาวบ้านต่างๆในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมานะครับ ยิ่งมีการสื่อสารผ่านทางออนไลน์ไปแล้วทาง Facebook เอง ทางทวีชัยฟาร์มราชบุรีก็ทำให้ลูกค้าที่รักสุขภาพหันมากินเนื้อจระเข้ด้วย เนื่องจากว่าในเนื้อจระเข้มีสาร lauric acid นะครับ มีคุณสมบัติช่วยบำรุงร่างกาย ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการหอบหืดภูมิแพ้ และระบบทางเดินหายใจครับ ซึ่งที่ผ่านมาราคาเนื้อจระเข้ก่อนหน้านี้ถือว่าตกต่ำนะครับ แต่ต้นทุนสูงขึ้น เพราะเลี้ยงจระเข้ต้องใช้โครงไก่เลี้ยงทุกวัน ซึ่งปัจจุบันราคาไก่ก็สูงขึ้นตามมาทำให้ทางฟาร์มต้องแบกรับต้นทุนที่สูงกว่าเดิม แต่ก็ยังขายกันอยู่นะครับ กระทั่งปัจจุบันนี้เนื้อจระเข้เริ่มราคาสูงขึ้น ลูกค้ามีรู้จักฟาร์มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนก็ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพ ถือว่าตอนนี้เป็นการทำทุนหมุนเวียนระบบซื้อขายจระเข้จากลูกฟาร์มให้มีความมั่นคงมากขึ้นสำหรับใครที่สนใจอยากทานเนื้อจระเข้จากฟาร์มทวีชัยฟาร์มนะครับโดยเฉพาะเนื้อจระเข้ย่าง
ครับตอนนี้เป็นไงบ้างฮะอ่า
ซึ่งทางฟาร์มเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ช่วง เก้าโมงถึง หกโมงเย็นก็มาได้นะครับ หรือว่าจะไปทานจระเข้หัน ซึ่งมีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ก็มาได้นะครับ สามารถสั่งมาแบบพิเศษได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด เก้า สาม สอง ห้า ครับ